วันนี้เราจะมาทําแกงส้มกันนะคะแกงส้มจากพิแกงสําเร็จวันนี้ได้พิแกงใต้มาเราใช้หนึ่งขีดนะคะเราซื้อพิแกงสําเร็จมาเลยหนึ่งขีดนะคะแล้วเราก็จะมาเพิ่มกะปิเพิ่มหอมกระเทียมทีหลังนะคะแล้ววันนี้เราจะใส่เนื้อสัตว์ก็คือปลาเป็นปลานิลน,นะคะประมาณแปดขีดกว่ากว่าเก้าขีดนะคะตัวนี้แล้วก็กุ้งหอย ใส่ผักก็ใส่ตูนหรือทูนหรือก้านทูนหรือบางคนก็เรียกตูนแล้วแต่จะเรียกนะคะแล้วก็ใส่มะละกอด้วยเรามาเริ่มตำพิแกงกันเลยนะคะปกติพิแกงสําเร็จที่ซื้อมาส่วนใหญ่ก็ซื้อมาปุ๊บก็ก็จะแกงไปเลยใส่หม้อแกงต้มยำทําแกงไปเลยนะคะแต่ของเราเราจะซื้อพิแกงสําเร็จมาแล้วเราก็จะมาเพิ่มเครื่องต่างๆไปเพื่อให้มันได้รสชาติอร่อยขึ้นนะคะมีความหอมของเครื่องเทศ บางคนอาจจะเพิ่มตะไคร้เข้าไปก็แล้วแต่เราจะเพิ่มที่หอมแดงและกระเทียมกะปินะคะที่เพิ่มเข้าไปใสกะปิกระเทียมหอมแดงเราจะซอยก่อนเพราะว่าถ้าไม่ซอยอะ่ะมันจะตำยากนะคะก็จะซอยหอมแดงหอมแดงที่เราจะใส่นะเราก็จะซอยก่อนมันจะได้โครงละเอียดง่ายขึ้น ะะโกะกะปิกับกระเทียมก่อนถ้าหอมแดงใส่ลงไปมันจะมีน้ำจะกระเด็นเครื่องแกงมันละเอียดมาแล้วทําแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะกระเทียมละเอียดแล้วใส่หอมแดงค่ะละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะไปดูส่วนของผักกานเห็นไหมคะง่ายแป๊บเดียวเองการเตรียมก้านตูนหรือทูนนะคะเราก็ตัดมาล้างให้เรียบร้อยนะคะล้วก็ลอกพอลอกเรียบร้อยนะคะเราก็หักเป็นท่อนใครจะตัดก็แล้วแต่นะคะหักอย่างเงี้ยมันหักง่ายนะคะหักเป็น้นท่อนเลยขนาดประมาณนิ้วหนึ่งหรือนิ้วครึ่งประมาณนี้นะคะ การเตรียมสำหรับการปอกตูนบางคนชอบแบบกรอบๆก,ก็ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็หั่นเป็นท่อนเลยให้ปอกนะคะหั่นเป็นท่อนแบบนี้มันก็จะกรอบนี้แล้วแต่ชอบนะคะใครชอบแบบไหนก็ได้เลยอันนี้ไม่คันนะไม่ใช่บอลน,นะคะบอลทำแบบนี้ไม่ได้นะคันนะคะ ระหว่างที่เราเตรียมผักเตรียมนู่นนี่นั่นเราก็จะเปิดน้ําไว้เลยน้ําต้มน้ําแกงเนี่ยค่ะใช้แบบนี้แต่ถ้าเป็นหัวใหญ่ๆอย่าเนี้ยค่ะก็หั่นเฉียงๆียงี้ค่ะ,คะสําหรับใครที่ไม่ไม่ชอบแบบนิ่มๆน,นะคะอยากได้กับพอแบบหนึหนบๆกรึบๆก็ใช้แบบนี้ได้เลย ที่เราจะใส่วันนี้นะคะเราเลือกมะก,กอที่มันเหลืองเหลืองนิดนิดมันจะได้มีความหวานหรือถ้าใครชอบที่มันหวานกว่า,น,วาน,นี้หน่อยก็สามารถเอาแบบหั่นอบค่อนข้างเหลืองเลยนะคะก็ได้ใครจะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมก็ได้เดี๋ยวนี้เราจะหั่นเฉียงไปเฉียงมาเพื่อให้ได้ถึงสัมผัสที่มันนุ่มๆด้วยอบ,บด้วยอยู่ในชิ้นเดียวนะคะันบางๆก็จะตรงน,นี้มันก็จะนิ่มมากอันนี้มันก็จะกรึบนะคะเวลาทานนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ อยากหันแบบไหนก็หันได้เลยอันนี้ก็เหลืองนิดนิดหันไปเรื่อยนะคะหันเฉียงไปเฉียงมาตามจำนวนที่ชอบเลยน้ำกําลังจะเดือดละน้ำที่เราต้องไวเดือดแล้วนะคะน้ำวันนี้เราใช้น้ำประมาณ สองลิตรน้ำมากน้ำน้อยกันแล้วแต่นะคะความเผ็ดก็เหมือนกันใครชอบพริกแกงที่เข้มข้นมากหรือเผ็ดมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้หรือไม่ชอบเผ็ดก็ใช้บรบแบบน้อยกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เราน้ำล้างครกเวยพอเดือดดีแล้วเราใส่มะละกอลงไปเลย เราจะปรุงรสด้วยน้ําปลาเกลือความเปรี้ยวเราจะใส่มะขามเปียกนะคะถ้าใครจะใช้อื่นบางคนมีส้มแขกก็ใส่ส้มแขกก็ได้หรือน้ำมะนาวก็ได้บีบปรุงรสตอนสุดท้ายนะคะสำหรับน้ำมะนาวตักใส่ถ้วยแล้วปรุงอีกทีนึงก็ได้เพิ่มมะนาวน่าถ่ายชอบมาปรุงรสด้วยเกลือเกลือนี่ใส่ แล้วแต่พีิกแกงนะคะแต่ละยี่ห้อเค็มใส่เค็มไม่เท่ากันเพราะว่าพี่แกงมายี่ห้อเค็มมากมายี่ห้อไม่ค่อยเค็มนะคะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คุณต้องชิมน้ำแกงก่อนว่าเค็มหรือไม่น้ำปลาก็เหมือนกันจะใส่เท่าไหร่ชิมก่อนนะคะเคี่ยวจนมะละกอสุกมะละกอเราสุกนิ่มแล้วเราก็ใส่ตูลงไปเลย ก็ยุบเลือนิดเดียวนะคะพอผักเรายุบแล้วนะคะก็ใส่กุ้งมาปลาเลยกุ้งฝอยไม่เล็นะคะใส่ปลาปลานี่หนึ่งตัวนะผ่านเป็นท่อนๆแล้วแต่ใส่ปลาเราจะไม่คนนะหนึ่งจะขาวเกลี่ยมันจงน้ำเฉย ดูแล้วไม่สบายใจเอาผัดมาปิดซนะความร้อนจะได้ตท,ทั่วนะคะปลาสุกเราจะปรุงรดด้วยมักขามเปียกปลาสุกแล้วนะคะเพราะปลาของเราชิ้นไม่ใหญ่มากก็จะสุกง,ง่าย ดดูนะคะ่าปลาสุกแล้วชิ้นไม่ได้ใหญ่มากปรุงรสด้วยมะขามเปียกถ้าใครชอบหวานนิดๆก็สามารถใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดหน่อยได้นะนี้แล้วแต่ชอบนะคะแล้วแต่ชอบเลยมะขามความเปรี้ยวของแต่ละที่ไม่เข้ากันนะ เปรี้ยวมากมานเปรี้ยวหว,ว,วานมันใส่ก็ต้องชิมดูมะขามของใครของท่านใครชอบออกหวาน,นนิดๆก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปเลยชิมดู จะเพิ่มน,น้ำปลาอีกนิดหน่อยใส่น้ำปลาไปหน่อยน้ำตาลปิ๊บนิดนึงนะคะนิดเดียวไม่ต้องหอ,อกวานะนะนี่แล้วแต่ความชอบเลยเพราเราไม่ได้ใส่ผงปรุงรสอื่นๆเราก็จะน้ำตาลปิ๊บไป่นิดนึง ภายใน30นาทีเสร็จแล้วแกงนะคะชิมรสตามชอบเลย